ก็สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็จะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วสำหรับ web novel นะครับนิยายเรื่องนี้เป็นนิยายที่แฟนคลับได้แต่งขึ้นมานะครับไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับผู้แต่งต้นฉบับเลยนะครับเพราะงั้นเพื่อนๆจะเอาไปปนกันไม่ได้นะครับ
หลังจากคลิปที่แล้วดีอาโบกับเทสลาซาได้เดินทางมายังอาณาเขตของจอมารคาเลออนอาณาจักรยูราซาเนีย เทสลาซาได้พูดขึ้นมาว่าพวกเราต้องการอะไรบ้างเจ้าขาเทสลาซาได้หันไปถามดีอาโบที่มาด้วยกันทั้งคู่ก็กำลังยืนอยู่บนหน้าผาดังด้านหน้าของพวกเขานั้นก็คือทะเลขนาดใหญ่ที่มีคลื่นซัดโหมกระหน่ำดีอาโบที่ถูกถามจึงได้หยิบกระดาษแผ่นหนึ่งออกมาเพื่อดูรายการสินค้าเนื้อสเปียร์ทาโร่จำนวนมากสาหร่ายทะเลปลาทะเลขนาดเล็กและขนาดกลางหลายสิบตัว กุ้งยักษ์ ปูยักษ์ สัตว์จำนวนพวกหอย พืชทะเลอื่นๆอีกมากมาย ทั้งหมดนี้ในเวลา1 ชั่วโมงใครหาได้มากกว่ากันเป็นผู้ชนะ ดีอาโบได้รายการเหล่านั้นออกมาจนจบแล้วเขาก็ได้เก็บกระดาษแผ่นนั้น เข้ากระเป๋าของตนเองแล้วกระโดดลงมาจากหน้าผา ลงไปใต้น้ำในทันที เขาได้ทิ้งเทสลาซ่ายืนอยู่หน้าผาเพียงลำพัง เทสลาซ่าจึงได้บ่นออกมาว่าชิเจ้าบ้าแบบนี้มันโกงกันชัดๆเลยไม่ใช่หรอ เทสลาซ่าได้กัดฟันด้วยความไม่พอใจ แล้วกระโดดลงไปในน้ำตามดีอาโบไปในทันที กล้าท้าเธอก็กล้ารับ พวกเขาได้แข่งขันกันเป็นประจำนั่นแหละ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ผลัดกันแพ้กันชนะอยู่เป็นเรื่องปกติ ภายในเวลา1 ชั่วโมงเป๊ะพวกเขาก็กลับขึ้นมาอยู่เหนือน้ำอีกครั้งหนึ่งด้วยสภาพที่เปียกปอน ก็นะเล่นใส่ชุดกระโดดลงไปในน้ำแบบนั้นก็ไม่แปลกหรอก ผลสรุปที่ได้ก็คือเทสลาซ่าเป็นฝ่ายชนะในตอนนั้นดีอาโบได้พูดออกมาว่าอะไรกันความสามารถของเจ้าโกงกันเกินไปแล้วนะดีอาโบเขาได้บ่นแล้วชี้นิ้วไปที่เทสลาซ่า กับอีกฝ่ายกับสวยเลิศเชิดหญิงไม่ได้สนใจคำพูดของดีอาโบสิ่งที่ดีอาโบได้กล่าวถึงก็คือความสามารถในการบงการความเป็นความตายอันเป็น unique skill ที่เทสลาซ่าได้รับมาตอนได้รับการตั้งชื่อควบคู่กับ unique skill ที่เธอมีอยู่แล้วเพราะว่าเพียงแค่สัมผัสกับเหยื่อที่ไร้การป้องกันก็จะตายในทันทีมันคือการส่งดวงวิญญาณไปสู่ภพหน้าโดยที่ไม่ต้องสร้างความเสียหายใดๆให้กับเหยื่อ ไม่จำเป็นจะต้องโจมตีให้เกิดบาดแผลใดๆอีกด้วยมันคือความตายอันเมตตาที่เทสลาซ่ามีอำนาจในการควบคุมความสามารถนั้นมันน่าอิจฉายิ่งนักหลังจากนั้นเทสลาซ่าได้พูดออกมาว่าแม้เจ้าเองก็กระโดดลงไปคนแรกเลยมีสิทธิ์อะไรมาบ่นข้าด้วยงั้นเหรอเจ้าขา พอได้ยินคำตอบแบบนั้นดีอาโบก็พูดว่าอะแฮมยังไงก็ตามพวกเราต้องไปเก็บวัตถุดิบกันต่อไปกันเถอะดีอาโบได้เห็นลางทางนี้เขาคิดว่าเขาต้องแพ้แน่ๆเขาจึงได้เปลี่ยนเรื่องแทนเทสลาซาที่เหมือนจะรู้จุดมุ่งหมายนั้นอยู่แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรนอกจากต้องหัวเราะให้กับสีดำอยู่ในลำคอของเธอ มันได้เกิดบรรยากาศที่มืดมนขึ้นมาในกลางคันระหว่างทั้งสองคน เรื่องแบบนี้ได้เกิดขึ้นมาบ่อยครั้งไม่เสียจนริมุรุก็ชินแล้ว เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็ชวนทะเลาะกันอยู่เหมือนเดิม ถ้าเป็นเมื่อก่อนสมัยที่ยังห้าวๆกันอยู่ ก็คงจะต่อสู้กันตายไปข้างหนึ่งแล้ว แต่ว่าในตอนนี้ทำแบบนั้นไม่ได้ เดี๋ยวจะโดนตำหนิเอา พวกเขาได้กลายเป็นละอองแห่งแสงอีกครั้ง เพื่อไปเก็บวัตถุดิบต่อๆไป สถานที่ที่พวกเขาได้เลือกในการตามล่าวัตถุดิบของผืนป่านั้น ก็คือบริเวณถนนที่เชื่อมต่อกับอาณาจักรเบอร์มุนกับเทมเพส เหมือนว่าหลังจากที่พวกเขาได้ตั้งหลักกันที่อาณาจักรอินกาเซีย ถนนแห่งนี้มันก็ถูกสร้างขึ้นมาจนเสร็จแล้ว สิ่งแรกที่พวกเขาได้ยินหลังจากที่ได้มาถึงที่แห่งนี้ ก็คือเสียงกรีดร้องแหลมสูงสำหรับคนที่มีประสบการณ์แบบเทตราซาเธอก็ระบุได้ในทันทีว่าเสียงกรีดร้องนั้นก็คือเสียงกรีดร้องของความหวาดกลัว เธอได้กลิ่นอายของความหวาดกลัวและกลิ่นคาวของเลือดลอยฟุ้งอยู่ตามอากาศเลยด้วยซ้ำทั้งที่ใครบางคนก็กำลังกรีดร้องอยู่แท้ๆแต่ว่าพวกเขากลับรู้สึกนิ่งสงบ ปีศาจนั้นเป็นสิ่งมีชีวิตแบบถือตัว หากว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับตนเอง หรือว่าเจ้านายที่ตนเองรับใช้อยู่โดยตรง พวกเขาก็จะไม่ยื่นมือเข้าไปยุ่งแบบมั่วซั่ว สิ่งเดียวที่พวกเขาทำก็คือการใช้การรับรู้ด้วยญาณเวทมนต์เพื่อตรวจสอบต้นตอของเสียงนั้นเท่านั้น และสิ่งที่พวกเขาได้เห็นจากญาณเวทมนต์เหล่านั้นก็คือ กลุ่มของนักเดินทางที่เหมือนจะเป็นกลุ่มพ่อค้าที่กำลังถูกโจมตีโดยอสูรแมลงแมงมุมหุ้มเกราะอยู่หลายสิบตัว มีอยู่หลายคนที่สลบอยู่บริเวณนั้น แต่ว่ายังไม่มีใครตาย ถ้ารักษาโดยโพชั่นได้อย่างทันท่วงทีก็จะรอดกัน แต่ว่ามันก็ไม่น่าจะเกี่ยวข้องอะไรกับพวกเขาอยู่ดี ถนนสัญจรเหมือนกับจะถูกสร้างขึ้นมาเสร็จได้ไม่นาน ในตอนระหว่างการก่อสร้าง พวกคุณเกียวโดก็คงจะได้ตั้งแคมป์พักแรมกันอยู่บริเวณนี้ เพราะว่าไฮออกเป็นเผ่าพันธุ์ระดับสูง พวกมันก็เลยทำตัวสงบเสงี่ยม ไม่กล้าบุกเข้ามาโจมตี แต่ว่าพอมันสร้างเสร็จแล้วอย่างสมบูรณ์แบบ พวกเกียวโดก็ต้องไปสานต่อถนนที่แห่งใหม่ ระหว่างยูราซาเนียให้เสร็จเรียบร้อย ทำให้ไม่มีคนคอยกันเจ้าอสูรที่ไร้สติปัญญา อย่างพวกแมลงแมงมุมหุ้มเกราะ และผลที่ได้ก็คือพวกมันได้เข้ามาโจมตีคนที่สัญจรไปมา ในทางปฏิบัติแล้วนี่ไม่ได้อยู่ในการรับผิดชอบของพวกเทมเพสทีเดียว การจ้างวานนักผจญภัยหรือว่าคนคุ้มกันนั้นก็เป็นความรับผิดชอบส่วนบุคคล ถ้าคิดว่าถูกที่จะปลอดภัยแล้วเดินทางผ่านถนนยาวด้วยตัวคนเดียว แบบนี้ก็สมควรแล้วที่จะถูกโจมตี อย่างแย่ที่สุดก็คงจะถูกปล้นสะดมจนหมดตัว ถึงเจ้าพวกนั้นมันจะเรียกร้องริมูรุก็คงจะไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องแสดงความรับผิดชอบ แต่อย่างใดเลยริมูรุก็สามารถตอบเพียงแต่ว่าคนเหล่านั้นโชคร้ายอยู่นิดหน่อยยังไงล่ะ และประมาทเองที่ไม่จ้างนักผจญภัยมาคอยคุ้มกัน แล้วเรื่องมันก็จะจบไปแบบนั้นดิอาโบกับเทตาซาก็กำลังเดินไปเรื่อยๆเพื่อเก็บผลไม้ป่า ในตอนนั้นพวกเขาเองก็ได้เอะใจกับอะไรบางสิ่งบางอย่างได้ ถึงเรื่องนี้มันจะไม่ใช่ความรับผิดชอบของริมูรุก็เถอะแต่ว่ามนุษย์นั้นเป็นเผ่าพันธุ์ที่มีความเห็นแก่ตัวสูง ถึงจะไม่ใช่ความผิดของริมูรุในท่านของพวกเขา แต่ว่ามนุษย์ผู้โง่เขลานั้นก็คงจะโทษริมูรุอยู่ดี แน่นอนว่ามันจะส่งผลต่อความน่าเชื่อถือของเทมเพสและจุดสูงสุดของความผิดนั้นก็คือ มันจะส่งผลต่อความถูกต้องของริมูรุผู้ยิ่งใหญ่โดยตรง และนั่นก็เป็นเรื่องที่ดีอาโบกับเทตราซาไม่สามารถมองข้ามไปได้ พอได้ยินแบบนี้ดีอาโบได้พูดออกมาว่า คือคงจะปล่อยไปไม่ได้แล้วสินะขอรับ ถ้าชื่อเสียงของท่านริมูรุถูกเข้าใจผิดข้าก็คงจะรู้สึกสำนึกผิด จนอยากจะฆ่าตัวตายเป็นแน่ ถัดจากดีอาโบก็คือเทตราซานั่นสินะเจ้าขา มนุษย์ช่างโง่เขลา ถ้าไม่ทนุถนอมก็คงจะแตกหักได้อย่างง่ายดาย ซึ่งมันตรงกันข้ามกับความประสงค์ของนายท่าน ที่ต้องการจะสานสัมพันธ์กับมนุษย์ดีอาโบกับเทตราซาได้มองหน้ากันแล้วได้พูดเช่นนั้นขึ้นมา เสียงหัวเราะของทั้งสองได้ดังก้องกังวานกลบเสียงกรีดร้องโหยหวนโดยสิ้นเชิงนานๆครั้งพวกเขาเองก็จะมีความคิดที่ตรงกันมากกว่า 90% ในจำนวนนั้นมันก็คือความคิดที่เป็นประโยชน์ต่อริมูรุเท่านั้นเอง เพียงชั่วพริบตาอาภรณ์ที่ปกคลุมทั่วร่างกายของทั้งสองคนนั้นก็ได้เปลี่ยนไป ชุดของเทตราซ่านั้นได้เปลี่ยนจากชุดสาวเสิร์ฟที่ใส่อยู่ในขณะทำงาน ได้กลายเป็นชุดทางการทหารสีดำขับ ความภาคภูมิใจของเธอในฐานะเจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองพิเศษของเทมเพสผู้รับหน้าที่เพียงแค่จากนายท่านริมูรุผู้ยิ่งใหญ่ และจอมพลสูงสุดเบนิมารุเท่านั้น และชุดพนักงานต้อนรับของดีอาโบก็ได้เปลี่ยนไปเป็นชุดพ่อบ้านสีดำตัวเก่งที่ดีอาโบได้สวมอยู่เป็นประจำมาตั้งแต่สมัยก่อนแล้ว แต่ว่าเพียงแค่รูปลักษณ์ภายนอกไม่ได้แตกต่างกันมากนัก แต่ว่าภายในนั้นมันก็แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ชุดนี้ถูกสร้างขึ้นมาจากแกนเวทมนต์ของดีอาโบเอง มันมีความสามารถในการป้องกันที่เทียบเท่ากับระดับตำนาน ดีอาโบและเทตราซาได้หายไปในทันที ก่อนที่จะปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งในจุดเกิดเหตุ ในทางที่พวกเขาได้เคลื่อนไหวด้วยความเร็วประมาณนี้ แต่กลับไม่ได้สร้างร่องรอยลมกรรโชกเอาไว้แต่อย่างใด นั่นก็เป็นเพราะว่าการเคลื่อนที่ด้วยเวทมนต์เป็นแบบที่พวกเดมอนอย่างพวกเขาถนัดกันยิ่งนัก ในตอนนั้นดีอาโบได้กล่าวขึ้นมาว่าข้ารู้สึกไม่ค่อยชอบแมลงเลยนะขอรับ ทำเอารู้สึกนึกถึงพวก insect และ phantom ที่ชอบมาราวีบ้านของข้าสมัยก่อนเลย พอได้ยินดีอาโบกล่าวแบบนั้นเทตราซ่าเองก็เห็นด้วย แล้วเธอก็ตอบว่า ก็เจ้าดันสร้างปราสาทอยู่อาศัยที่ชายแดนของมิติปีศาจแบบนั้นนี่นา จะโดนพวกแมลงหรือว่าทูตสวรรค์ตามรังควานมันก็ไม่แปลกหรอกนะเจ้าขา ในตอนนั้นข้าเองก็เตือนแล้วแท้ๆ เมื่อได้ฟังคำตอบแบบนั้นดีอาโบก็พูดว่า เหรอ ถ้าตั้งเอาไว้ใกล้จุดศูนย์กลางแบบนั้นก็ต้องคอยทะเลาะวิวาทกับผู้เจ้าตลอดเวลานี่นะข้าก็เลยคิดว่าสร้างเอาไว้แถวนั้นก็น่าจะสงบดีกว่าแท้ๆ ดีอาโบกับเทตราซาได้พูดคุยกันเช่นนั้น ในสถานการณ์ที่ไม่สมควรอยู่ในอารมณ์สบายๆแท้ๆ เลือดของมอนสเตอร์แมงมุมหุ้มเกราะได้กระจายออกไปทั่วบริเวณ ในช่วงที่พวกเขาได้พูดรำลึกอดีตกันอยู่ การโจมตีให้ตายในฉับพลันในทันทีด้วยกรงเล็บของปีศาจอันแหลมคมของดีอาโบ และสัมผัสสู่ความตายของเทสลซาทำให้การต่อสู้กับอสูรที่ไร้สติปัญญาแบบนี้ได้จบลงอย่างรวดเร็ว ความห่างชั้นนั้นมันถูกกำหนดเอาไว้แล้วตั้งแต่แรกเลยด้วยซ้ำหลังจากได้เคลียร์ปัญหาแล้วเทสลซาได้พูดขึ้นมาว่าเจ้าพวกนี้อ่อนแอจริงๆเลยนะเจ้าขาไม่เข้าใจเลยจริงๆว่าเหตุใดมนุษย์ถึงได้มีปัญหากับพวกหนอนแมลงแบบนี้กัน ถ้าที่ข้าเข้าใจแล้วก็คือกลุ่มของกอบลินไรเดอร์ที่ถูกฝึกโดยท่านฮาคุโร่คงจะสามารถจัดการกับมันได้ในดาบเดียวเลยด้วยซ้ำ พอเทสลซาได้ออกความคิดเห็นแบบนั้นดีอาโบก็พูดว่านั่นก็จริงแค่ว่านั่นเพราะว่าทหารอสูรที่อาศัยอยู่ในเทมเพสนั้นได้รับนามจากท่านริมุรุและได้รับการฝึกฝนจากท่านฮาคุโร่ เก่งกว่าพวกมนุษย์ที่เป็นนักผจญภัยที่เห็นจากกิลด์นักผจญภัยอยู่หลายเท่าเลยแหละขอรับ ก็อย่างที่ว่านั่นแหละขอรับมนุษย์นั้นอ่อนแอ ดีอาโบได้พูดออกมาคลายข้อสงสัยให้กับเทสลซามนุษย์อ่อนแอก็จริงแต่ว่าก็สามารถพูดได้เหมือนกันว่าทหารของเทมเพสนั้นมีการเติบโตในทางพลังที่ผิดปกติผิดจากสามัญสำนึกไปมากโขและในตอนนั้นเทสลซาจึงได้พูดอีกว่าแล้วจะทำยังไงกับเจ้าพวกนี้ดีล่ะเนี่ยเนื้อของมันก็อร่อยก็จริงแต่ว่ามันเยอะขนาดนี้ไม่น่าจะเก็บไปหมดนะเจ้าขา เทสลซาได้ทำท่าทีครุ่นคิดพลางมองไปที่เศษซากที่หลงเหลืออยู่ของการล้างบางของพวกเธอเลือดและชิ้นเนื้อได้กระจัดกระจายอยู่ทั่วบริเวณ อันมาจากคุณลักษณะการต่อสู้อันโหมกระหน่ำของทั้งสองคนในตอนนั้นดีอาโบก็พูดว่า อัญเชิญปีศาจดีไหมขอรับพอดีอาโบได้เสนอแบบนั้นเทสลซาก็ตอบว่า เจ้าจะบ้าเรื่องไงจะไปพาเจ้าพวกน่ารำคาญที่แย่งความสนใจของนายท่านริมุรุจากพวกเราไปทำไมแค่เจ้าหมอนั่นคนเดียวก็น่ารำคาญอยู่แล้วถ้าไม่ติดว่าท่านริมุรุพาเจ้าหมอนั่นมาด้วยตัวของท่านเองข้าก็คงจะฆ่ามันทิ้งแล้วและไล่กลับไปยังโลกปีศาจไปแล้วด้วย พอได้ฟังความในใจของเทสลซาดีอาโบก็พูดออกมาว่ามุมมองของเจ้ามันแคบจริงๆเลยนะขอรับเทตาลองคิดตามที่ข้าได้พูดนะขอรับหากว่าพวกเราได้อัญเชิญปีศาจที่มีประโยชน์ออกมาและเล่าความยิ่งใหญ่ของนายท่านให้กับพวกนั้นได้ฟังสอนเจ้าพวกนั้นเสิร์ฟอาหารได้รับลูกค้าให้กับพวกนั้นทำงานแทนพวกเราส่วนพวกเราเองก็ออกจากร้านแล้วไปอยู่เคียงข้างนายท่านริมุรุเยี่ยงผู้ชนะฟังดูดีใช่ไหมล่ะขอรับ ดีอาโบได้เล่าแผนการของเขาให้กับเพื่อนพ้องได้ฟัง แล้วได้คาดหวังให้อีกฝ่ายได้เห็นด้วยกับแผนการนี้และแผนการนั้นก็ได้รับการยอมรับในทันทีเทสลซาจึงได้พยักหน้าเรื่อยๆในระหว่างที่ได้ฟังความคิดเห็นอันบรรเจิดที่ออกมาจากปากของดีอาโบเทสลซาก็ตอบว่าเอาสิข้าจะจัดการเรื่องอัญเชิญเจ้าพวกนั้นเองส่วนเจ้าพามนุษย์คนนั้นไปส่งที่อาณาจักรเบอร์มูลเถอะ บอกว่าเขาถูกโจมตีและเจ้าก็บังเอิญไปเจอมาก็ได้เทสลซาได้ใช้นิ้วชี้ไปที่มนุษย์ที่กำลังนอนสลบอยู่หลายคนพวกเขาทั้งหมดไม่มีใครตายเป็นความโชคดีที่เทสลซากับดีอาโบได้มาทันแต่ถึงจะไม่ทันทั้งสองคนก็ไม่ได้รู้สึกผิดอะไร ในตอนนั้นดีอาโบก็พูดออกมาว่าเลือกแค่เจ้าพวกที่น่าจะมีประโยชน์มานะขอรับข้าเชื่อว่าท่านริมุรุไม่ได้ต้องการพวกไร้ประโยชน์หรอกนะ ดีอาโบก็ได้ย้ำกับเทสรซาและเขาเองก็ยังคิดอยู่ว่าถ้าหากเจ้าพวกนั้นไม่ได้ความขึ้นมาก็จะไม่สามารถสานต่องานกับของตนเองได้ และเทสรซาเองก็รู้เรื่องนี้ดีเธอจึงได้พูดออกมาว่าเข้าใจแล้วเจ้าค่ะข้าเองก็ไม่ชอบพวกชั้นล่างอยู่เหมือนกันนั่นแหละนาไปซะไปอย่ามารบกวนระหว่างการอัญเชิญเทสรซาได้ตอบคำพูดของดีอาโบไปเช่นนั้นเธอกำลังรวบรวมสมาธิในการประกอบพิธีกรรมอัญเชิญปีศาจสำหรับมนุษย์แล้วสิ่งนี้มันผิดหลักการของธรรมชาติจริงๆเป็นเวทมนต์แห่งความสิ้นหวังที่จะนำพาบาดแผลมาสู่มวลมนุษยชาติอย่างไม่รู้จบสิ้น พวกคนโง่เขลาได้อัญเชิญปีศาจขึ้นมาเพื่อควบคุมแต่กลับไร้ความสามารถในการที่จะควบคุมปีศาจเอาไว้ได้ภัยพิบัติจึงได้ถือกำเนิดขึ้นมา เหตุการณ์รัชกาลแห่งการเริ่มต้นเหตุการณ์มหาภัยพิบัติที่ก่อขึ้นเพราะว่าการอาละวาดของนัวหรือที่รู้จักกันในนามว่าดีอาโบนั่นเองเหตุความไม่สงบณริมทะเลสาบสี่ชาติเหตุการณ์สังหารหมู่ที่เมืองเล็กๆที่ริมทะเลสาบในบริเวณของอาณาจักรฝั่งตะวันออกผู้ที่ก่อเหตุขึ้นมาก็คือบังหรือที่รู้จักกันในปัจจุบันว่าเทสรซาเหตุการณ์ถือกำเนิดของจอมมารตนแรกเหตุการณ์ที่อาณาจักรอันยิ่งใหญ่อยู่สองแห่งได้ล่มสลายลงไปในเวลาไล่เลี่ยกัน การอัญเชิญปีศาจตัวหนึ่งออกมาเพื่อหวังจะให้มันเข้าร่วมในการรบแต่ว่าปีศาจตัวนั้นกลับทำลายทั้งสองอาณาจักรทิ้งแล้วได้ขึ้นมาเป็นจอมมารเป็นการถือกำเนิดขึ้นมาใหม่ในฐานะจอมมาร ของรูทหรือที่ขนานนามตนเองว่ากี บาดแผลที่ใหญ่ทั้งสามนี้ได้ถูกก่อขึ้นมาโดย3จุดเริ่มต้นที่แข็งแกร่งที่สุดของปีศาจ ยังไม่ได้รวมบาดแผลเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นมาอย่างสม่ำเสมอทำให้การอัญเชิญปีศาจในระดับ Greater Demon ขึ้นมามันเป็นสิ่งที่เทียบเท่ากับความผิดพลาดของกฎธรรมชาติโทษประหารสถานเดียวปีศาจที่อัญเชิญได้ก็มีเพียงแค่ Lesser Demon เท่านั้นเพราะว่ามันอ่อนแอที่สุดแล้วแต่ถึงอย่างนั้น มันก็แข็งแกร่งเท่ากับ rank B ลบ และในตอนนี้ความน่าสะพรึงกลัวได้เกิดขึ้นมาอีกครั้งสิ่งที่เทสรซากำลังคิดอยู่ที่จะอัญเชิญออกมาก็คือ Archdemon แต่ว่าการที่เธอจะเลือกมันออกมานั้นแน่นอนว่าไม่ใช่ตัวตนที่เป็นธรรมดาธรรมดา เพราะว่าตัวตนเหล่านั้นก็คือ Archdemon ที่ต้นกำเนิดให้การยอมรับและยินยอมให้รับใช้ตนเองการที่นายท่านริมุรุของเธอได้พามอสมานั้นมันง่ายเกินไปจนน่ากลัวท่านผู้นั้นก็มีพลังที่ไม่อาจหยั่งรู้ถึงอย่างลึกล้ำยิ่งกว่ามหาสมุทร เทสรซาได้คิดว่าพลังที่เธอได้เคยเห็นนายท่านริมุรุได้ใช้มาทั้งหมดนั้นก็อาจจะเป็นเพียงแค่ยอดของภูเขาน้ำแข็งก็เป็นไปได้แน่นอนว่าต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้วเพราะว่าริมุรุก็มีของที่ยอดเยี่ยมที่ปิดบังเอาไว้อยู่อีกแน่นอนใครจะรู้ล่ะอาจจะเป็นอาวุธลับที่สามารถล้มกีคนนั้นลงได้ในการโจมตีในครั้งเดียวก็ได้เทสรซาได้เพ่งสมาธิไปยังจุดสูงสุดของเวทมนต์แกนเวทมนต์อันสดสยองอันสีม่วงเข้มได้กระจายออกไปทั่วบริเวณมันได้สร้างวังวนแห่งความชั่วร้ายที่สามารถมองเห็นได้จากที่ไกลๆหลายกิโลเมตรขึ้นมา ซากศพของ monster ที่แหลกเหลวและไหลลุกเข้าไปรวมกันอยู่ที่จุดเดียว ความสามารถของผู้ที่เข้าใจเวทมนต์แห่งคำสาปอย่างถ่องแท้ การสร้างร่างเหนือที่ทรงพลังขึ้นมาจากซากศพของสิ่งมีชีวิตนั้น คือร่างสำหรับให้ตัวตนจิตวิญญาณมาสิงสถิต นั่นคือร่างเหนือที่เทตรซาได้เตรียมเอาไว้ให้พวกที่ตนได้อัญเชิญออกมาสถิต และแล้วพายุแห่งความชั่วร้ายก็ได้โหมกระหน่ำตัวตนที่ปรากฏออกมาท่ามกลางวังวนอันอัปมงคลนั้นก็คือปีศาจสามตน อาร์คเดมอนที่ไม่ธรรมดา เจ้าพวกนี้ได้รับหน้าที่อันยิ่งใหญ่ที่ปีศาจตนอื่นๆได้แต่อิจฉา การรับใช้ใกล้ชิดกับราชาของพวกเขานั่นเอง แต่ว่าอัศวินที่ไร้ซึ่งราชาจะให้ปกป้องนั้นก็ย่อมไร้ความหมาย การหายตัวไปของจุดเริ่มต้นผู้ยิ่งใหญ่ทำให้เหล่าปีศาจที่อยู่ในวงวานอยู่ในสถานการณ์อันกระสับกระส่าย เททราซาเธอได้ยกยิ้มขึ้นมาอย่างพึงพอใจ ด้านจิตของปีศาจได้หลอมรวมเข้ากับร่างเหนือที่เตรียมเอาไว้ให้ ร่างกายก็เริ่มปรับเปลี่ยนรูปร่างให้เป็นไปตามความต้องการของปีศาจที่อัญเชิญออกมา เจ้าพวกนั้นคือชนชั้นขุนนางระดับสูง เป็นตัวตนที่แข็งแกร่งและอันทรงปัญญา รองมาจากเหล่าจุดเริ่มต้นเท่านั้น สามสาวปีศาจมีผู้ติดตามที่ไว้ใจได้คอยรับใช้อยู่คนละสองตน มอสเองก็เป็นหนึ่งตัวตนระดับนั้นอยู่เหมือนกัน เจ้าพวกนั้นยากที่จะเชื่อฟังใคร เพราะว่าได้ถวายความจงรักภักดีทั้งหมดให้แก่นายท่านเพียงผู้เดียวไปแล้ว การอัญเชิญขึ้นมาบนโลกใบนั้น เป็นเรื่องที่ยากจะทำได้ มีอยู่เพียงแค่3เส้นทางแรกก็คือเครื่องสังเวยชั้นเลิศที่อาจจะเรียกอาร์คเดมอนออกมาได้100ตัวเลยด้วยซ้ำ อย่างที่2ก็คือปีศาจระดับสูงเหล่านั้นจะรู้สึกเบื่อหน่ายและยอมรับขึ้นมาด้วยตัวเอง เพราะแบบเดียวกันกับเทตราซาที่ตอบรับการอัญเชิญแห่งโชคชะตาที่นำพาให้มาพบกับริโมโล และวิธีสุดท้ายก็คือการบังคับให้ออกมาชนชั้นราชาอย่างพวกเทตราซานั้นมีความสามารถในการฝังลึกอยู่ในดวงวิญญาณ หากจะพูดให้เข้าใจง่ายๆก็เหมือนกับการที่ราชาได้เลือกคนเข้ามาพบ จะสามารถเจาะจงอัญเชิญผู้ที่ต่ำกว่าได้ แต่ว่าก็ไม่ได้มีตัวตนที่เหนือกว่าพวกเธออยู่แล้ว นั่นมันก็เป็นประกาศสิทธิ์ที่ไม่สามารถปฏิเสธได้ การอัญเชิญบังคับนั่นเอง ปีศาจสามตนได้ยืนเด่นสง่าอยู่ พวกเขาขยับร่างกายที่ได้รับมาใหม่เพื่อทดสอบร่างกายของตนเอง พวกเขานั้นทั้งมึนงงและสงสัย รวมทั้งก็ตกใจด้วยเช่นเดียวกัน มนุษย์ผู้โง่เขลากำลังคิดจะทำอะไรกันอยู่กันแน่ นั่นคือความคิดแรกที่ผุดขึ้นมาในหัวของสามปีศาจที่มาใหม่ สถานการณ์ในโลกในตอนนี้มันยุ่งเหยิง ราชาของพวกเขาก็หายไปทั้งสองตน อีกหนึ่งตนก็หายสาบสูญ ตัวตนที่น่าเกรงขามเหล่านั้นกลับหายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอย ไอ้เรื่องแบบนั้นมันยอมรับได้ที่ไหนกันเล่า พวกเขาไม่ได้เข้าใจสถานการณ์เหล่านั้นเลยสักนิดเดียว ใครกันแน่ที่อยู่เบื้องหลังของความวุ่นวายเหล่านี้ จะเป็นมนุษย์ที่พยายามทำอะไรโง่ๆอีกหรือเปล่า หรือว่านี่คือแผนการของทูตสวรรค์ หรือว่าท่านผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด อย่างสีแดงแห่งจุดเริ่มต้นผู้นั้นเริ่มที่จะเคลื่อนไหวรับมือกับปีศาจอย่างเต็มรูปแบบแล้ว พวกเขาจะมีสีหน้าแบบไหนกันนะหลังจากได้รับรู้ว่าความสิ้นหวังที่ราชาของตนเองได้หายไป มันได้เกิดขึ้นมาจากสลามตัวเดียวเท่านั้น คนที่อยู่ตรงหน้าที่เทสตาซ่าได้เห็น คือคนที่เธอได้เห็นอยู่บ่อยๆครั้ง เมื่อที่ไปเยี่ยมเยือนวิโอเล ชายคนหนึ่งที่ร่างกายและใบหน้าอยู่ในวัยชราสวมชุดสีดำยาวเหมือนกับชุดพ่อบ้านในสมัยใหม่ เป็นชุดคลุมสีดำคอปกตั้ง แขนเสื้อยาวจนถึงข้อมือทั้งสองข้าง ชายเสื้อนั้นก็ยาวจนถึงหัวเข่าสวมคู่กับกางเกงขายาวสีดำสนิทเช่นเดียวกัน คนคนนั้นเป็นพ่อบ้านที่คอยรับใช้วิโอเล่หรือว่าอัลติมานั่นเอง คนที่ยืนอยู่ข้างกายเขาก็คือชายที่ดูจากภายนอกแล้วก็หนุ่มกว่าอยู่อย่างชัดเจนเขาสวมชุดพ่อครัวสีขาวบริสุทธิ์ กระดุมสีเม็ดขนาดใหญ่สีดำอยู่บนเสื้อทำมุมกันเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสพ่อครัวส่วนตัวของวิโอเล่นั่นเอง ชายอีกคนหนึ่งได้แปลกแยกจากคนอื่นๆ ที่เห็นเป็นแบบนั้นก็เพราะว่าไม่ใช่ข้ารับใช้ของอัลติมาแต่เป็นผู้รับใช้ของเทตราซาที่เป็นรองเพียงแค่มอสชายหนุ่มที่ร่างกายบึกบันอันทรงพลัง ที่กะอายุที่แน่ชัดจากรูปร่างภายนอกไม่ได้ ในตอนนั้นเทตราซาได้กล่าวขึ้นมาว่าสำเร็จได้ด้วยดีสินะขอต้อนรับผู้เจ้าสู่โลกแห่งวัตถุนะเจ้าขาเสียงของเทตราซาได้ดังก้องกังวานอยู่ในความทรงจำของพวกเขา ความกลัวและความเคารพนับถือ ที่พวกเขาต่างก็มีร่วมกันต่อจุดเริ่มต้นนั้น เป็นสิ่งที่พวกเขาเข้าใจร่วมกันได้ มันคือความน่ากลัวที่ฝังลึกลงไปถึงจิตวิญญาณสองตนที่รับใช้เพียงแต่วิโอเล่แต่เพียงเท่านั้นได้ตั้งท่าพร้อมที่จะต่อสู้ ส่วนอีกคนหนึ่งที่รับรู้ถึงความน่ากลัวนั้นมากกว่าทั้งสองตนได้คุกเข่าลง ต่อเบื้องหน้าของเทตราซาในทันที โดยไร้สัญญาณจากความต้องการที่จะต่อสู้ ในตอนนั้นเทตราซาได้พูดออกมาว่า อาเลต้องการจะต่อสู้กับข้าอย่างนั้นหรือเจ้าขา ยอมแพ้ไปดีกว่านะ พวกปลายแถวอย่างพวกเจ้าน่ะคำพูดสบายๆที่ไม่สบายอย่างที่คิด เทตราซาได้กล่าวคำนั้นออกมาพร้อมกับคลื่นพลังแห่งความกดดันอันน่าเกรงขาม บรรยากาศพลันหนักอึ้งขึ้นมาในทันที สิ่งที่เทตราซาได้ปลดปล่อยออกมานั่นก็คือการข่มขู่ของตัวตนระดับสูงกว่า จิตคุกคามแห่งจอมมารที่มีเพียงแค่ตระกูลจอมมารเท่านั้นที่จะสามารถใช้งานมันได้ เดิมทีสิ่งนี้เทตราซาเองก็ไม่สามารถใช้ได้ แต่หลังจากได้รับร่างเหนือและชื่อมาจากนายท่านผู้ยิ่งใหญ่ของเธอแล้ว เธอก็ได้ก้าวข้ามขอบเขตของอาร์คเดมอนขุนพลปีศาจขึ้นมาเป็นเดมอนพีทขุนนางปีศาจขั้นการวิวัฒนาการที่ได้กล่าวกันว่าเป็นดั่งตำนานปรัมปรา เทตราซาได้มาถึงจุดนี้ด้วยความเมตตาของริมุรุประทานให้เธอ ดีอาโบและอัลติมาต่างก็ได้ไปถึงจุดนั้นเพราะว่าริมุรุแต่ว่าความจริงที่ว่าตัวของเธอเองก็ยังได้รับของที่หายากอย่างเมล็ดพันธุ์แห่งจอมมารเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติที่จะก้าวขึ้นมาเป็นจอมมารในขั้นต่อไปอีกขั้น เมล็ดพันธุ์สู่การวิวัฒนาการ สู่การเป็นจอมมารที่แท้จริง เช่นเดียวกันกับคนผู้นั้นกีคิมสัน ณ ตอนนี้การเผชิญหน้ากันระหว่างข้ารับใช้ของอัลติมาและราชาที่เป็นดั่งตัวตนเช่นเดียวกันกับเจ้านายของพวกเขา พวกเขาจะสามารถต่อกรได้หรือไม่ ก็เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ